ต้องออกจากวงการ บดินทร์ ดุ๊กป่วยอัมพาตครึ่งหน้า ในยุคก่อนหนุ่มคนนี้ถือว่าเป็นดาราที่ฮอตฮิตมากๆเลยละค่ะ เป็นดาราหน้าตาดียิ้มมีเสน่ห์จึงทำให้บดินทร์หรือว่าดุ๊กมีผลงานทางการแสดงมากมายเลยนะคะ เรียกได้ว่าในสมัยนั้นเปิดทีวีช่องไหนก็ต้องเจอหนุ่มคนนี้ให้ได้เห็นกันตลอดเลยละค่ะ และงานนี้นะคะหลังจากที่ห่างหายไปจากวงการบันเทิงนานเกือบ ยี่สิบ ปีสำหรับอดีตดาราดังบดินทร์ ดุ๊กที่ในวันนี้เจ้าตัวกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งท่ามกลางกระแสข่าวต่างๆมากมายค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวมาเปิดใจนะคะผ่านทางรายการ ก็โดนถามว่าตอนนี้ทำไมต้องใส่หน้ากาก หนุ่มบดินทร์ก็บอกว่าไม่สบายครับ เขาเรียกว่าเป็นครึ่งหน้า แต่ข่าวไปลงว่าจะเป็นอัมพาตครึ่งตัว เพราะว่าลงไม่ละเอียด หลายคนก็โทรกันเข้ามาใหญ่เลยว่าเป็นอะไร นอนโรงพยาบาลไหนอะไรแบบนี้ จริงๆเป็นแค่ครึ่งหน้าครับ ไปเปิดเผยเรื่องอาการที่งาน โดนกล่าวหาว่าสร้างอีก มันเป็นจังหวะ คืออยู่มาทุกคืนไม่เป็นไรจนมาคืนสุดท้าย ตอนไปยังไม่เป็นอะไรก็ยังรับแขกได้ปกติ แต่พอมาคืนสุดท้ายหลังจากที่เสร็จก็กลับบ้านมาพัก แล้วก็นั่งคุยกันไปคุยกันมาก็รู้สึกว่าทำไมหน้าเราตึงๆ เราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรก็เลยเข้านอน แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือ น้ำตามันก็ไหล ปากก็เริ่มตุยๆแข็งๆ เราก็แปลกๆ ก็เลยเดินไปส่องกระจก ครั้งแรกที่เห็นหน้าตัวเองในกระจกก็ตกใจ หน้ามันนิ่งคือกล้ามเนื้อ ที่โดนเอฟเฟกต์มันจะไม่ทำงาน แต่ด้านที่มันปกติ เราจะพูดจะยิ้มอะไรมันก็สามารถทำได้ปกติ มันเกิดขึ้นเร็วมาก สาเหตุมาจากเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดอักเสบ มันสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย อาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส ซึ่งเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เกิดจากการอักเสบ โดยส่วนตัว ต้องบอกก่อนว่าเคยเป็นมาสองครั้งแล้ว แต่ครั้งแรกเป็นแล้วจะหาย ครั้งนี้ถามว่าตกใจมากไหม ก็ตกใจแล้วก็คิดว่าเป็นอีกแล้ว แต่เป็นอีกครั้งหนึ่ง เราก็เลยรู้แล้วว่าเป็นอะไร ครั้งที่แล้วเป็นประมาณเกือบสองเดือน แต่ต้องทำกายภาพทุกวัน อย่างเช่นตอนนี้ต้องทำทุกวัน ครั้งนี้เป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ที่ตั้งใจมาออกคืออยากเป็นวิทยาทานกับคนที่เป็น เอาเป็นว่าทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกแรงแล้วกันนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็ไม่พลาดที่จะนำมาอัปเดตทันทีค่ะ